ลง สองไป เปิด สี่ทิ้งก้นไปด้านหลังเยอะๆฮึบมองตามมือไปเลยฮึบขึ้น ไปเก่งหน้าท้องฮึบดีสาม คว่ำตัวไปตรงๆดีครับ วาดด้านในออกด้านนอกสองไปครับ สามเก่งหน้าท้องฮึบสี่เขมว หนึ่ง ลงมาตามอีกนั่นแหละสองฮึบลงมาขนานพื้นสวยดีขึ้นไป ลงดีมากครับไปเลยไปเลย สูงสูงสวยๆ ฮึบนั่นแหละนิ่มๆครับนิ่มๆ สู้ๆ ฮึบขึ้นหนึ่งสวยไป ถีบขึ้นสูงสองไปดี อีกสามแปดอีกฮึบหนึ่ง มาได้อีกครับอีกที่หนึ่งฮึบ สามสี่สุดยอด เจ็ด มาเห็นหน้าท้องฮึบ เก้าดีสุดท้าย โอเค